ว่ามันปืดปืดปืดมาบีบแกอะไรเฮาพอถ้าแซงขั้นนั้นดำแล้ว
อืม โอ้
ประมาณเวลาประมาณบ่ายสาม หากวนแต่มั่งเลยรถยังบ่
เจ้าเรามาไปสามเนี่ย หาสอง
มันอาละวาดเมื่อวานมันเอาย่ำเว้นพร้อมความหมาย ปกติมันสีย่ำมันมืดนี่ก็คือหมอฉีดเอาเงินอย่างเดียวเลยสิเอาเงินสิไปอย่างเดียวเลยว่าต่อไปความหมาย วันนี้ที่แรกอ่ะจากต่อมามือ
ว่ามันปืดปืดปืดมาบีบแกอะไรเฮาพอถ้าแซงขั้นนั้นดำแล้ว
อืม โอ้
มันมันบ่อน คิดว่าอยากมาเฮ็ดเฮานั่นมันก็บ่มีรถ
อ๋อ โอ
มันเฮาเลี้ยวไปก็ได้
้
มันก็สิผ่านมาเลยคันมันนั่นมาแห้ง
โอ้ ก็คือ
อยากเบิ่งกระจกมัน
อ๋อ
สิตำดากแล้วแหม
โอ้ รถคันที่เฮาสิแซงสีใด
คันคันเฮาต่ำน่ะสีดำ
คันต่ำอะสีดำ
เออคันนั้นนั่นก็ว่ามันเจ๋งนั่นล่ะ
อืม
แนวก็เบิ่งบ่คัก
เก่งนั่นล่ะแต่ว่ามันหักบ่ออก
โอ้ยก็ว่าบ่มีแล้วโตก็ ก็บ่ทันได้ตกลงดอก
อันนี้มันก็ว่าบ่ยากผมบ่ยากเอาผู้ที่ไปเพื่อตำรวจนะ
บัดนี้ก็ได้เที่ยวเลี้ยวเบิ่งหน้ามันเลี้ยวไปเลี้ยวมามันอยากหลบหน้าแปลกๆ
เออ
คือมัน
อืม
ที่อ้ายนี่ว่า
เป็นหลอกแรกหลอกแรกมันเดี๋ยวหาคนนะ
พอมันย่านมี
อ๋อ
ผู้ใดผู้หนึ่งมาจอดคุยนำมันก็ถ้าเว้าไปเว้ามาจะต้องมากับฉันสิไปเบิกเงินให้ ขายนี่เด้อว่าซั่น
อืม
คือมาถึงเบอร์อีหลีเพราะว่าถือคนทุกเข้าสอบมาให้มัน
อืมเพราะว่าเฮาเป็นคนซื้อมันบ่ล่ะ
ครับ
มันสี่พันมันมาเอาสี่พันมันมาอยู่สี่พัน
อ๋อ
หาตำรวจไกลคันเฮา
มันจบอยู่นี่ซะ
จบอยู่นี่ก็ได้ดอก
มันบ่ละ
อืม
มันบ่ยากดอกว่าซั่น
มันมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่จังซี่มันจ่อเขาจ่อเขาแล้วกัน
เฮาก็ <coughs> คิดว่าสิ
อืม
เขาเรียกตั้งหลักมาได้ได้เลยบัดนี้
เอิ้นมันมาคุยเฮียนสิเด้แนวกันมันรถธรรมดาอันบ่ล่ะ
อ๋อ
คันบ่แม่นจังซี่คิดว่าสิเอื้อนมาคุยกันอยู่เฮียน ขอกันอยู่เฮียนก็สิยอมเสียให้มันคือเก่านะ
แต่มันมีจักสี่ห้าพันรวมหมื่นก็อาจจะให้เขาเบิด
เออมันมันได้
โอ้
ใส่มาเบิ่งเพื่ออยู่
เออ นี่พอยังคิดออกปั๊บเลยบ่
อื
ปีนกระเป๋าใส่มันเลยเดี๋ยวเงินห้าบาทในกระเป๋า
ม อ๋อ
นี่ล่ะ
อ๋อแม่นครับแม่น
บัดนี้ขี่ไปบัดนี้นึกว่ามันเคลียร์กันธรรมดาแล้วก็มันจอดอยู่ร้าน คือรถเขาปาดหน้ากันไหมว่าไง
อ๋อ
ปาดหน้ากันแล้วก็รถลงมาเคลียร์กันแล้วก็เข้านึงก็ไปกัน
คนผู้เฒ่ากับสอง
ผู้เฒ่าสอง
แม่นครับผู้เฒ่าสองแล้วก็ ผู้ว่าอันนี้กับผู้หนึ่งนะครับเป็นผู้ชาย
อืมคุยกันโดนบ่
นะครับ ผมบ่บ่ได้หัวจากเวลาคุยกันนะครับแต่ว่าตอนผมเห็นมันก็จะประมาณอยู่ประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับ
อืม
ประมาณนั้นแหละ ผมก็เจ้าเว้ากัน พอผมเก่าถังมาขึ้นรถเข้าเดี๋ยวผมก็
เอ้ยถ้าว่าของตัวนี้